ครับผมก็ สวัสดีทุกๆคนนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผมนะครับ ช่อง Somchai Bitcoin นะ โอเค ก็ผมจะมาถอน เว็บ BTC นะครับ เป็นเว็บลงทุนนะ ที่ผมได้ทำคลิปครั้งก่อนไป วิธีการฝากแล้วก็วิธีการถอนนะครับผม มาดูแผนที่ผมได้ทำการลงนะครับ ผมลงเป็นตัว basic นะครับ ก็คือตัวนี้ 0.003 นะครับ อันนี้คือผมลงทุนไปแล้ว มันจะขึ้นเป็นเลข0นะครับ ถ้าผมอยากจะลงทุนเป็น ตัวนี้ก็ ลงทุนไปที่ 0.006 นะครับ ก็กำลังขุดตามนี้เลยนะครับ ขุดได้ต่อวันเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ผมก็ จะมาถอนนะครับ จะมาถอน แต่ผมทำคลิปถอนไปแล้วแหละนะครับ เมื่อวันก่อนนะ แต่ผมลืมอัดคลิปนะครับ ผมลืมอัดคลิป ผมก็เลยยกเลิก แล้วก็ มาถอนใหม่นะครับ โอเคนะครับ ก็คือว่า ผมได้เทคนิคการถอนจากท่านอื่นมานะครับ ถ้าเราถอนเป็นเศษอย่างเงี้ยนะครับ จะไม่เข้านะครับ ถ้าเราถอนให้เราถอนแค่นี้พอนะครับ ถึงจะเข้านะครับ ผมก็เลยกดยกเลิกไปด้วยเลยนะครับ แล้วมาทำคลิปใหม่นะ โอเคนะครับ ผมจะทำการถอนเลยครับ ผมใส่แค่ 0.002 ก็พอนะครับ จากนั้นกด confirm ครับ จากนั้นก็รอมันสักครู่นะครับ มันก็จะวิ่งเข้าไปตรงเนี้ย ตัวการเงินของเราครับ นะครับ กดเข้าไปดูเลยนะครับ นี่นะครับ ถอนเรียบร้อยนะครับ วันที่ 6 นะครับ ตอนนี้ก็คือรอดำเนินการนะครับ รอการยืนยันนะครับ เราก็จะ มารอดูนะครับว่ามันจะเข้าช่วงเวลาไหนนะครับ ตอนนี้ 7:40 นะครับ นี่นะครับ ประวัตินะครับ เดี๋ยวเรามารอดูกันนะครับว่ามันจะเข้าตอนไหนนะครับ เว็บนี้ลงทุน ผมลงทุนไปประมาณ 800 บาทนะครับ ผมถอนไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับ แต่ถอนไปที่ 0.002 นะครับ ก็คือยังขาดทุนอยู่อีก 0.001 นะครับ ก็คือตัวนี้นี่เองนะครับ ผมก็จะได้ทดจากตัวนี้ไป 0.001 แล้วก็ได้กำไรมาที่ 0.001 นะครับ ก็คือได้กำไรมา 300 บาทนั่นเองนะครับ ถ้าถอนเข้านะ โอเค เดี๋ยวเรามารอดูกันนะครับว่า เวลาไหนอะไรยังไงนะครับ โอเค ผมจะตัดคลิปไปก่อนนะครับ นะครับ หลังจากที่เรารอไปชั่วโมง 2 ชั่วโมงนะครับ ก็มีการวิ่งเข้ามาแล้วนะครับ 0/3 นะครับ ตอนนี้ผมถอนออกมา อยู่ที่ 0.002 นะครับ ก็ตามที่ผมได้ทำการถอนเลยนะครับ โอเค ไม่เป็นไรนะครับ ตอนนี้ก็คือวิ่งเข้ามาแล้ว เราเหลือแค่ รอการยืนยันนะครับเขาเรียกอะไรอ่ะ รอบล็อกเชนนะครับรอบล็อกเชนยืนยันเพื่อ เหรียญจะได้วิ่งเข้ามาในกระเป๋า Bitkub ของเรานะครับโอเคถือว่าถอนได้นะครับถอนได้แต่ว่าต้องรอนะครับ รอยืนยันบล็อกเชนก่อนนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวเรามารอกันดูครับว่าจะเข้าตอนไหนนะครับผม ครับผม หลังจากที่เรารอกันไป24ชั่วโมงนะครับ รอไป24ชั่วโมงก็เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม ก็รอกันข้ามวันกันเลยทีเดียวแต่ว่าก็ มันเข้าอยู่นะครับแค่ รอยืนยันบล็อกเชนเท่านั้นเองนะครับก็เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยครับ 0.002 นะครับก็จะเป็น เอ้ยผิดแป๊บนึง นะครับก็จะเป็นเว็บนี้เลยลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับเพื่อนๆที่สนใจอยากจะลงทุนนะครับ ก็ยังถอนได้ตามปกตินะครับเข้ามาก็เพื่อนๆต้องแก้แคปชั่นนะครับ ก็ใส่ตามที่มันบอกนะครับ โอเค ผมขออนุญาตเซ็นเซอร์นะครับตรงนี้ นะครับเราไปดูประวัติกันนิดนึง นะครับนี่ที่ผมถอน 0.002 นะครับถอนไป เมื่อวานวันที่ 6 นะครับถอนไปเมื่อวานวันที่ 6 เข้าวันนี้วันที่ 7 นะครับผม ก็อย่างน้อยก็เข้าครับ รอนานหน่อยก็ไม่เป็นไรอย่างน้อยก็เข้านะครับราคาเหรียญพุ่งดีด้วยนะครับณเวลานี้นะครับวันที่ 7 เดือน 8 นะครับราคาเหรียญ BTC ขึ้นไป 368,000 แล้วนะครับ โหดมากครับโหดมากเลยนะครับขึ้นไป ตั้งแต่ผมเล่น Bitcoin มาเนี่ยผมว่าครั้งนี้ขึ้นสูงสุดเลยนะครับคนอื่นที่เล่นนานกว่าผมไม่รู้ว่าขึ้นสูงสุดขนาดนี้ไหมนะ แต่ที่ผมเล่นมาผมเห็นครั้งนี้ขึ้นสูงสุดแหละ นะครับใครที่สนใจจะลงทุนนะครับเว็บนี้นะครับลงทุนขั้นต่ำอยู่ที่ 0.003 นะครับคือผมลงตัวแรกเนี่ยมีอายุการ มีอายุ200วันนะครับที่เราจะทำกำไรได้นะ ผมก็ถอนไป 2 รอบนะครับนี่รอบนี้กับรอบที่เข้าเมื่อกี้นะครับผมโอเคยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะเอาคลิปเนี่ยไปต่อกับคลิปแรกนะครับผมโอเคก็สวัสดีครับผม